ปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ท่านได้พระราชทาน ทุนทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวนเงิน 600,000 บาทนะครับ ช่วงที่เกิดภาวะวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นในประเทศไทย 600,000 บาทนี่ท่านพระราชทานให้กับโตโยต้าโดยท่าน ทรงตรัสว่าให้เอาเงินจำนวนนี้ไปตั้งโรงสีข้าว เพราะตอนนั้นเนี่ย ชาวนามีสองปัญหา ปัญหาที่หนึ่งคือ เวลาเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางก็ถูกขโมยหรือไม่ก็ถูกหนูกัดกินนะครับ พอสีเป็นข้าวสารได้ก็ ไม่ได้ราคา โตโยต้าเป็นบริษัทใหญ่มีการบริหารการจัดการที่ดี ลองไปทำโรงสีต้นแบบแบบสวนจิตรลดาดู แล้วซื้อ ข้าวเปลือกจากชาวนาด้วยราคายุติธรรม สีออกมาแล้วก็ขายในราคาสวัสดิการให้กับพนักงานแล้วก็ชุมชนท่านตัดสั้นๆแค่นั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วท่านแฝงไปด้วย นโยบายอะไรที่ท่านไม่ได้ตัด แต่พอเราทำแล้วเราถึงรู้นะครับ สิ่งที่เราทำแล้วเรารู้ก็คือ เราไปทำแล้วเนี่ยโอ้7 ปีแรกเนี่ยขาดทุน ปีที่8โอ้ ปีที่8ก็คือปีที่แล้วที่เมื่อราคาข้าวมันขึ้นเท่าไหร่ ตันหนึ่งประมาณ 20,000 เกือบ 30,000 นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ทำให้เรา สิ่งที่เราสต็อกข้าวเปลือกไว้เนี่ย เราก็ได้ประโยชน์จากที่ราคามันขึ้นไปอย่างรวดเร็ว แต่โตโยต้าก็ไม่เอาเปรียบนะครับโตโยต้าก็ยังคง ดำเนิน ตามแนวพระราชดำริก็คือขายในราคายุติธรรม แล้วปรากฏว่า มีอยู่วันหนึ่งผมได้มีโอกาสเข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพก็กราบบังคมทูลว่าขณะนี้เนี่ย เริ่ม ได้กำไรแล้วกำลังจะล้างขาดทุน ท่านก็คง ทรงแย้มพระสวนนะ ก็น่าจะ ทำได้ดีเพราะเราใช้เครื่องมือที่ดีมาก นะครับทีนี้ งานนี้เนี่ยแบบที่ผมเล่าให้ฟังคือ พอเวลาเรา ซื้อข้าวเปลือกจากชาวนาเนี่ยชาวนานี่มีปัญหามากนะครับ เวลาเขาปลูกข้าวมาแล้วเขาต้องการขายเร็วๆเพราะฉะนั้นเนี่ย สุดท้ายเนี่ยเราก็ไปแก้ปัญหาขาดทุนของเราได้ยังไงคือเราไปสร้างยุ้งฉางให้เลย ทีละ อำเภอทีละอำเภอและยุ้งฉางตัวนี้จะช่วยให้เกษตรกรเนี่ย สามารถเอาข้าวเนี่ยมาฝาก ไว้ที่ยุ้งฉางที่เราบริจาคให้เขา เขาจะดูแลกันเองด้วยสหกรณ์ของเขา ก็ทำให้เขาขายได้ราคาดีในขณะที่เราเองเราก็มีข้าวที่จะ supply ได้อย่างสม่ำเสมอไม่ต้องไปเที่ยวซื้อในราคาที่แพงนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งพอเวลาเราสีมาเป็นข้าวสารเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาขายในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดประมาณสัก 10-15% แม้แต่ในขณะนี้สมมุติว่ารัฐบาลบอกให้ ขาย ต้องไปซื้อข้าวเปลือกในราคาจำนำเนี่ย เท่าไหร่ 14,000 บาทเราก็ต้องซื้อตามนั้นนะจริงๆเราซื้อถูกกว่านั้นก็ได้แต่เราไม่อยากไปกดราคา ชาวนาเราก็ซื้อตามราคารัฐบาล แล้วเสร็จแล้ว เวลาสีข้าวมา ถามว่าวันนี้มีกำไรไหมก็มีถึงแม้ว่าเราจะไปซื้อราคาแพงนะเพราะอะไรรู้ไหมเรา พยายามทำข้าวที่มีหลายเกรดคือเกรดสูงเกรดปานกลางแล้วก็เกรดต่ำเราจะได้กำไรจากตรงข้าวเกรดสูงนะครับเอามาชดเชยกับข้าวเกรดต่ำที่เรา ขายแล้วมีกำไรน้อยมากหรือบางทีขาดทุนด้วยซ้ำไป ทีนี้ชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงกับโรงงานโตโยต้าที่8 ริ้วได้อะไร เขาก็จะได้ by-product เช่น ลำ หรือแกลบ ไป เลี้ยง หมูเลี้ยงไก่ ไม่ต้องไปขนส่งไกลๆนะครับ แล้วก็ราคาถูกกว่าที่อื่น 15% นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ ในขณะเดียวกันเนี่ย เรา เองเราก็ พยายาม ช่วยเหลือเกษตรกรในเรื่องของการซื้อ ในราคาที่ มีเหตุมีผลนะครับ แล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงแก่ลูกค้าในราคาที่เหมาะสมแล้วก็ทำ เป็นธุรกิจที่ยั่งยืนพึ่งพาตนเองได้โดยไม่หวังกำไรนะครับ ทีนี้เมื่อ ประมาณ1 ปีที่ผ่านมา ตัวโรงสีข้าวเรามีบริเวณกว้าง พอสมควรเราก็ เจียดที่ดินส่วนหนึ่งเนี่ยมาทำ นาสวนราชมงคลนะครับก็เป็นการทำไร่นาสวนผสม ก็ใช้ ทฤษฎีใหม่ของในหลวงนะครับก็คือ 30% นี่ปลูกข้าวอีก 30% เนี่ยขุดบ่อน้ำไว้ เลี้ยงปลาปลูกพืชน้ำ อีก 30% ก็ปลูกไม้ผลแล้วก็พืชสมุนไพร อีก 10% ก็เป็นโรงเรือนแล้วก็เป็นที่เลี้ยงสัตว์ เขาเลี้ยงเป็ด ผมถามว่าทำไมคุณไม่เลี้ยงไก่ เขาบอกไก่เลี้ยงแล้วเดี๋ยวมันบินหนี แล้วก็เป็นความรู้ใหม่นะครับคือเป็ดเนี่ยมันบินไม่ได้ ทีนี้ข้าวราชมงคลนี่ก็เป็นโครงการความร่วมมือระหว่างบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยชมรมตัวแทนจำหน่าย โตโยต้าชมรมผู้ผลิตชิ้นส่วนแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ องค์กรท้องถิ่นเช่นพวกสหกรณ์ชุมชนต่างๆที่อยู่ในละแวกนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นโครงการความร่วมมือด้วยกัน ทีนี้อันหนึ่งที่เป็นเรื่องของ Community Care เราไปทำศูนย์ศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนภายในอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธร นะครับที่ อำเภอชะอำนะครับ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มีพื้นที่กว้างขวางที่ว่าประมาณ สัก 2,000 กว่าไร่นะครับ ก็จะมีภายในก็จะมีพระราชวังมฤคทายวัน ของรัชกาลที่ 6 นะครับ แล้วในขณะเดียวกันตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณป่าชายเลนนะครับ ซึ่ง ตรงบริเวณป่าชายเลนนี่ก็เป็นสิ่งที่โตโยต้าเข้าไปทำ เรื่องศูนย์ พัฒนา ยั่งยืน นะครับ ตรงป่าชายเลนเนี่ยทาง อุทยานนานาชาติสิรินธรเนี่ย ได้ปลูกพวกไม้โกงกางพวกไม้แสมอะไรไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่า เป็นที่น่าเสียดายว่า ไม่สามารถให้ความรู้กับคนที่เข้าไปเยี่ยมชมได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โตโยต้าทำก็คือเราไปตั้ง ศูนย์ศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะ ในบริเวณนี้ โดยเราให้งบสนับสนุนประมาณ 15 ล้านบาทเป็นระยะเวลา 3 ปี เป็นการร่วมมือของโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยมูลนิธิอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรแล้วก็องค์การ กองทุนสัตว์ป่าโลกนะครับหรือชื่อย่อ WWF ไปบริหารจัดการ ใน 4 หัวข้อด้วยกัน การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ หลักสูตรแบบบูรณาการ ค่ายอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ายพัฒนาอาสา เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาผมได้ไปเยี่ยมชมความคืบหน้าของศูนย์ที่ว่านี้ ก็ได้มีโอกาสต้อนรับ เด็กคณะนี้นะครับประมาณ 60 คน ก็ระหว่างนั้นก็เข้าไปศึกษา คุณสมบัติของ ไม้ ป่าชายเลนว่ามีคุณสมบัติเป็นยังไงบ้าง ผมก็ฟัง วิทยากรที่เขาชี้ให้เด็กดูว่าพื้นทะเลเป็นอย่างนี้ มี หอยแดงเล็กๆอยู่ในโคลน ความหมายคืออะไรแสดงว่าพื้นที่เหล่านี้มีธรรมชาติดีถึงเกิดหอยแดงได้ ถ้าไม่ดีหอยพวกนี้ก็จะไม่มี ในขณะเดียวกัน เขาก็มาชี้ให้ผมดู ต้น ตะตุ่มทะเล เขาอธิบายผมบอกว่าตะตุ่มทะเลเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษก็คือตัวยางเนี่ยถ้าเราเอาใบมันเด็ดตรงกิ่งเนี่ยมันก็จะเกิดยาง ยางนั้นเนี่ยถ้าเด็กไม่รู้ก็มาถูกต้องตาก็จะทำให้ตาบอด แต่ถ้าเอายางนั้นมากิน ไม่มาก มันจะเป็นยาระบายอ่อนๆผมก็เลยถามต่อไปว่าไอ้นี่เทียบกับสลอดนี่เป็นยังไง วิทยากรตอบไม่ได้ เกิดความคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะ ไอ้ตาตุ่มทะเลเนี่ยมัน แสดงว่า มันมีคุณสมบัติ พิเศษถ้าเรา รู้เราก็ไปใช้ประโยชน์ได้แต่ถ้าเราไม่รู้มันก็จะเป็นโทษนะครับ ในขณะเดียวกันเขาก็อธิบายต้นแสมทะเล แสมทะเลนี่ พอดีรูปถ่ายอาจจะไม่ชัด ใบเขาเนี่ยแปลกมากคือใบเนี่ยจะ ข้างบนนี่จะเป็นสีเขียว